ตอนที่สิบสี่ กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตร ท่านผู้ฟังครับ สาระความรู้ทางการเกษตรวันนี้ขอเสนอเรื่อง การป้องกันกำจัดหนูโดยไม่ใช้สารเคมี หนูจัดเป็นศัตรูพืชที่สำคัญชนิดหนึ่งที่ทำลายผลผลิตให้ได้รับความเสียหาย หนูที่พบในเรือกสวนไร่นามีด้วยกันหลายชนิดครับ ได้แก่หนูพุกใหญ่ หนูพุกเล็ก หนูสวน หนูท้องขาว หนูริ่งหางยาวและหนูริ่งหางสั้น หนูจะขยายพันธุ์ได้รวดเร็วเฉลี่ยอายุ สองถึงสาม เดือนก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้ว ปีหนึ่งหนึ่งนั้นจะตกลูกได้ สี่ถึงห้า คอก คอกหนึ่งประมาณ หกถึงสิบสี่ ตัว หนูเป็นสัตว์ที่ฉลาดประสาทไว สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีแต่จะขี้ระแวงสงสัย หนูจะกินอาหารไม่เลือกปริมาณที่กินเข้าไปเท่ากับหนึ่งในสิบของน้ำหนักตัวต่อวัน ฟันแทะของหนูจะยาวปีละห้านิ้ว ดังนั้นหนูจึงต้องกัดแทะเพื่อไม่ให้ฟันยาวจนเกินไป หนูจะออกหากินไปได้ในระยะไกลๆและมักจะทิ้งร่องรอยไว้ให้สังเกตเห็นได้เสมอเช่นรอยเท้าทางเดินมูลที่ตกหล่นซากพืชที่ถูกทำลาย สำหรับการป้องกันและกำจัดนั้นเกษตรกรจะต้องหมั่นออกสำรวจแปลงไร่นาอยู่เสมอๆเพื่อจะได้ทราบแหล่งที่อยู่อาศัย และพื้นที่การทำลายพืชผล หากพบร่องรอยการทำลายแล้วควรดำเนินการป้องกันกำจัดด้วยวิธีต่างๆเช่น วิธีกลได้แก่ การขุดทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยการใช้กับดักและการล้อมตี วิธีเขตกรรม ได้แก่การถางหญ้าบริเวณแหล่งที่อยู่อาศัยของหนู และสิ่งสำคัญที่เกษตรกรไม่ควรละเลยก็คือ ทุกคนจะต้องร่วมมือกันป้องกันและกำจัดหนูอย่างพร้อมเพรียงสม่ำเสมอ และต้องต่อเนื่องตลอดฤดูกาลเพาะปลูก จึงจะทำให้การป้องกันกำจัดหนูเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ พบกับรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตรได้ในครั้งต่อไปสนใจสาระทางการเกษตรขอมาได้ที่ฝ่ายวิทยุการเกษตรสำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์โทรศัพท์ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า